น้องมาดาม E’ San วินรถแฮงจ้า ทางมันกระยึกกระยือกระยึกกระยือจั่งใดบุจ้า โค้งไปโค้งมาจ้าพี่น้อง บ่ฮอดจักเทื่อจ้า โอ้ คิดผิดหรือคิดถูกเนาะจ้า
Guy that responds plays it for fun, like the streamer, he plays it
โอ้มันอะไรมี
make it competitive against. No, yeah. The guy who, yeah, the guy who. So this guy is known for playing it because he's
นี่จ้าก็จะเป็นร้านอาหารจ้าร้านอาหารเดี๋ยวว่าเขาจะมีย่างให้กินย่างให้แล้วก็อันคลุกให้นะจ้าเนาะเฮาซื้อแล้วก็มาคลุกที่นี่จ้า จ้าพี่น้องงามนะจ้าบรรยากาศสวยงามนะจ้าเนาะบรรยากาศนี่จ้า น่าเดินทางต่อจ้า เดี๋ยวพ้อกันนะจ้าเนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้าวันนี้มาดาม E’ San อยู่นี่จ้า
Oh, really? Right there
มากินหอยนะจ้าพี่น้องมากินหอยพามากินหอยนะจ้าหอยจ้าให้จ้า อร่อย
Oh, good.
You don't want that?
How are things over here?
Delicious.
Good.
I know, you're a pain in my butt today. No.
พี่น้อง
No. Hey. Yes. You're still in trouble.
หวานจ้ะ หวานหวานพี่น้อง Very good.
Delicious.
น้ำจิ้ม hot sauce จ้ะ พี่น้องมาดาม E’ San เอาน้ำจิ้มมานำจ้าแต่ว่าหูเขาจะด่ามานะจ้ะเนาะจ้ะอาจารย์มาจิ้มเบิ่งหน่อยนึงจ้ะพี่น้องเขามีน้ำจิ้มให้จ้ะแต่ว่ามาดาม E’ San บ่ค่อยมักจ้ะเป็นจังซี่ vinegar นะจ๊ะเนาะเอามานำนิดนึงจ้ะจิ้มเบิ่ง
Share.
จะด่าบ่เนาะจ้ะใส่ไปจ้ะเข้ากันนะจ๊ะอุ้ยไผเฮ็ดดอกจ้ะมาดาม E’ San เฮ็ดผู้เดียวจ้ะ มาจ้ากินนำกันจ้าวันนี้มา E’ San อยู่อั่นจ้าอยู่ฟาร์มหอยนะจ๊ะเนาะฟาร์มหอยจ้ะ แซ่บจ้ะ หวานหวานพี่น้องนี่จ้ะ ตัวน้อยๆหวานแห้งจ้ะพี่น้อง ขาเสือจ้ะ จ้ะ เพิ่นเลี้ยงเองนะจ้ะพี่น้อง เป็นแบบนี้จ้า อีสานใส่กัน เขาแนมมาดามอีสานนะจ๊ะเอาน้ำจิ้มมาเอง มันแซ่บ อร่อย
No, good.
You don't want that? กินไปได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะประมาณนี้จ้ะไม่ได้เบิ่งนะจ้ะเนาะ จ้ะนี่จ้ะแซ่บๆจ้ะพี่น้อง กินเลยจ้า อร่อยจ้ะ นี่จ้ะ มาฟาร์มหอยจ้ะพี่น้องมาฟาร์มหอยมาชิมหอยเนาะจ้ะเนาะหอยคุณเลี้ยงเองจ้ะ
Yeah, thank you.
หวานพี่น้อง
No, no,
จ้ะ
no. That's not okay.
จ้ะ ตัวน้อยๆแต่หวานแห้งพี่น้องตัวน้อยแพงกว่าตัวใหญ่เลยจ้ะ
Where do you think you're going?
นะพี่น้องเราใช้เอาน้ำจิ้มมานำจ้ะ
Yeah, that's you, you dummy.
แซ่บพี่น้อง จ้าพี่น้องไหนกะมาดามอีสานกะฝากไว้แค่นี้นะจ้าเนาะเดี๋ยวเราเดินทางต่อจ้ะไหนกะฝากอย่าลืมนะจ้ากดไลค์กดแชร์ดามอีสานด้วยนะจ้า ฝากกันคลิปวิดีโอนะจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย จ้า
What is wrong with you? Come here.